มาแล้ว ตัวใหญ่เหรอ ไปแล้วครับคุณผู้ชม มา โอ้โหตึง เอาปลานี่วะ เอาโดนปลานี่วะ จม กัดวิ่งนะ เฮ้ยงงเลย กับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง R'Chart Suchart ครับผม สำหรับวันนี้ก็ เราก็จะมาออกตกปลาช่อนหมายข้างทางกันนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะเจอปลาบ้างหรือเปล่าครับผม กับบรรยากาศยามเช้า วันนี้อากาศดีนะครับเมื่อคืนฝนจะตกไปครับ โอเคครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับเช้านี้จะเจอตัวบ้างหรือเปล่า ไปดูครับ นี่ครับคุณผู้ชม อุปกรณ์ที่เราจะนำมาเล่นในวันนี้ก็จะเป็นเซตนี้ครับ อันนี้ก็ไปได้คันมาใหม่นะครับ เป็นคันรุ่นเก่าแล้วครับคันโหน่าจะ หลายปีแล้วเป็นคันอินเตอร์ไลน์นะครับ เป็นคัน ไม่มีไกด์นะ นี่ เป็นรุ่นไดว่าครับ ตัวนี้จะเป็น TEAMDAIWA X ความยาว6 ฟุต 6ครับผม เวียสายอยู่ที่8ถึง17 ปอนด์ครับ น้ำหนักเหยื่อก็1/4ถึง3/4 ออนซ์นะประมาณ7ถึง21 กรัมครับผมสำหรับ น้ำหนักเหยื่อที่ว่าเหมาะกับคันตัวนี้นะ นี่ก็จับคู่มากับ จลอก TEAMDAIWA Z 103 HL ครับผม หรือ เขาเรียกกันว่าเจ้าหน้ายักษ์ฮะ รอบ 6.3 ตัวนี้ ใส่คลิกเสียงปลาลากเพิ่มนะ โอเคเดี๋ยวจะมาลองดูกันครับว่าวันนี้จะเจอปลาบ้างหรือเปล่าครั้งแรกที่เคยลองใช้คันอินเตอร์ไลน์ครับ จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับผมไปตามรับชมกันครับ จุ๊ม <laughs> น้ำขุ่นจัด สดๆเลยครับ <laughs> รอดแห้วก็ดีใจแล้วนะวันนี้ <laughs> กับบรรยากาศเป็นอย่างนี้นะ ทรงแล้วจะยาก โอ้ มาแล้ว อุ้ย ตัวใหญ่เหรอ ตัวใหญ่หรือกัด หรือติดกิ่งไม้ เหมือนจะมีไซส์คุณผู้ชม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อุ้ยตัวดี มาแล้ว แต้มแรกเช้านี้ครับนี่ อุ้ย ไม่ใช่ปลาช่อนเผือกนะ มันอยู่น้ำขุ่นครับสีเลยเป็นอย่างนี้นะ มาแล้วครับคุณผู้ชม แต้มแรกโอ้มันติด เศษหญ้านะ เกือบหลุดไปนะติดนิดเดียวเอง นี่มาแล้วครับแต้มแรกเช้านี้ ปลาช่อนไซส์4 ขีด 5 ขีดได้นะ นี่ครับ เดี๋ยว ไปถ่ายรูปกันข้างบนดีกว่า เจิมคันแล้ว โอเคครับผมไปเดี๋ยวขอถ่ายรูปสักครู่นะ จะได้ไปตีกันต่อครับผมมันมาครับ หมายสวยครับ ทนนี้น้ำใสหน่อย ชืบชืบชืบแต่จะมีตัวหรือเปล่าไม่รู้นะ ลองมาลองเลาะตีดูนะครับ จะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่า ติด เมื่อกี้ไม่ได้มองปลากัดหรือเปล่า <laughs> ข้าแต่มองพี่ที่ทำงานขี่รถผ่านนะ ไปแล้วครับคุณผู้ชมโอ้ยหลุด หลุดไปเลยนะ มีมากัดแล้วนะ มีมากัดแล้วแต่สับไม่ติดครับ อะไรวะ เติมเบรกนิดนึง เป็นไร ตัวนี้เอาไม่ได้ก็เอาตัวหน้าครับ น้ำเริ่มแห้งหมดแล้วครับคุณผู้ชม หาหมายตียากแล้วทีนี้ มา โอ้โหตึง ดีครับมาตัวนี้ตัวนี้ สวยๆตัวนี้ โอ้ยจะไปปั้นกิ่งไม้ แต้มที่สองมาแล้ว ใส่ตึงๆนะฮะ กัดแน่นๆเลยตอนนี้ นึกว่าจะไม่มีตัวซะแล้ว นี่ครับ7 6 7 ขีดเลยนะตัวนี้ ตึงๆเลยครับ กัดกบยางกบกับมุดน้ำนะโอเค ถ่ายรูปสักครู่ครับ ตีกันเรื่อยๆฮะ โอเคครับผม
ครับผมแล้วก็ ข้ามมากันอยู่กันที่ตอนเย็นเลยนะครับผมจะมากรอกระดีกันที่บ่อเก็บน้ำ หมู่บ้านนะครับ ก่อนมืดนะมาลองดูครับว่าจะเจอปลาช่อนหรือเปล่าครับผมไปลุยกันนะ
เหรอ ปลาหรือขยะ นอน อันนี้มันกัดให้เขียนเลย เอาปลานี่วะ เอาโดนปลานี่วะ จม กัดวิ่งนะ เฮ้ยงงเลย อุ้ยตัวดีด้วย นึกว่าติดกิ่งไม้ ยังไม่ได้วัดนะ เอ้ยปลาช่อน กัดงงๆนะ ตัวดีด้วย กัดจะดีครับ โอ้ใส่ดีใส่ดี เต็มคำ <laughs> กลืนเต็มคำ จืดโอ้ย อุ้ย7 ขีดได้ฮะตัวนี้ ก่อนมืดนะ นึกว่าติดกิ่งไม้ครับปึ๊ก นิ่งแล้วก็วิ่งเลยทีนี้ วัดสวนโดดครับดีไม่หลุดกลืนไปเต็มคอนะ สวยงามยามเย็นอีกหนึ่งแต้มครับ หลังจากไปเลาะอยู่ข้างทาง <laughs> ได้มา2 ตัวนะ เนี่ยก็เลยเข้ามาดูหมายนี้ท่านไหนเป็นบ่อ เก็บน้ำ ของหมู่บ้าน แถวๆนี้นะนี่เงี้ย เต็มคอไปเลยไก่กระดีครับ7 กรัม ไม่มีหลุดถ้าอย่างเงี้ย ไซส์นี้ก็บนบักเลยครับ ไม่แตกเลย นี่ฮะ โอ้สวยงามยามเย็นแล้วครับผม นึกว่าจะไม่เจอตัวซะแล้วเดี๋ยวลองตีสักหน่อยครับเผื่อจะเจอตัวนะ ครับผม ถ่ายรูปสักครู่ มาเดี๋ยวดูกันต่อสักแป๊บครับคุณผู้ชม นี่ก็จะหมดแสงนะครับ ดูอีกสักหน่อยนะ นึกว่าจะไม่มีตัวเพิ่มแล้ว นี่ออกมาดูตอนเย็นนะครับ แวะกลับไปหลบแดดมา สัก 2-3 ชั่วโมงครับไม่ไหวร้อนครับวันนี้ ออกมาก็รออยู่ใกล้ๆนะครับ หมายนี้ก็ไม่ได้เข้ามาพักใหญ่ก็เลยขี่เข้ามาดูสักหน่อย เป็นบ่อเก็บน้ำของหมู่บ้านครับ ก็ไม่ได้ปล่อยปลาเลยครับ มันก็มีพวกปลา ที่ว่าเหลือค้างบ่ออยู่พวกปลาช่อนปลา กระดี่ปลาตะเพียนอะไรพวกนี้ ปลาหมอ ชื่อ เราจะมีกัดเพิ่มอีกหรือเปล่านะ ไม่มีก็น่าจะประมาณนี้ครับผม ออกมาเช็คหมายซะหน่อย <laughs> ว่างๆนะค่อยมาดูใหม่ครับหมายนี้ ถือว่าการใช้งานคันอินเตอร์ไลน์ก็แจ่มอยู่นะครับ ไม่ได้ต่างจาก คันมีไกด์ปกติเลยครับ เซนก็โอเคนะ รอก็ดีก็รู้เรื่องครับ แต่ถามว่าอาจจะไวเท่า แบบมีไกด์ไหมก็ไม่เท่านะครับ แต่ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ก็ พอได้สนุกครับ <laughs> พอเอาคันมา test นะ พอมีผลงานมาให้ได้วัดได้เยอะอยู่นะ โอ เคอีกสักไม้นึงแล้วกันนะก่อนครับ จะมืดแล้วครับจะหมดแสงแล้ว ไม้ก่อนกลับนะจ้า เดี๋ยวจะโชคดีได้สักตัว โอเคสำหรับวันนี้ก็ ถ้าไม่มีอะไรก็น่าจะประมาณนี้ครับผม ครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับหมดแสงแล้วครับนี่ <laughs> อันนี้เปิดเป็น night mode ไว้นะครับเลยสว่างนิดนึงครับ <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ถือว่าสนุกสนานกันไปหนึ่งวันนะกับการเอาคัน อินเตอร์ไลน์ออกมา test นะนี่ ก็ไม่ต่างจากคันปกติเลยครับ เซนส์อะไรก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้ว่าเซนส์จะทึบนะ เวลาปลากงปลากัดรู้เรื่องอยู่ครับผม นี่ก็พอได้สนุกนะ ผลงานนั้นทั้งหมดวันนี้ก็3แต้มนะครับ ปลาช่อนทั้ง3แต้มเลยแต้มสวยๆทั้งนั้นเลยนะวันนี้ โอเคครับผม ยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆเลยผม ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับคลิปหน้าจะพาไปตกปลาอะไร ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ว่าเพิ่งเข้ามารับชมใหม่ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคลิปหน้าจะพาไปตกปลาอะไรเจอกันครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม